นะครับ ยัง ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นเกมสติกวอเลกซี่ช่องที่2อีกแล้วเหรอ
เต้นครับ
คลิปหน้า
ขึ้นมากินน้ำก่อนสิลูก
โอเคครับพอดีว่าเมื่อกี้ไอ้นี่ ยุ่งนิดหนึ่งก็เลยคลิปไปก่อน เราก็ไปเล่นแบบที่2กันเลย เนี่ยตามนี้แล้วก็จบเลยนะครับ เอาเมื่อกี้ไม่ได้อ่านช่างมันเถอะ โอ้เย่เราจะได้ infinity ใช่ไหม โอ้โห
ก็เมื่อวานบอกไม่ใช่เหรอ
น่าจะเป็นเลข0หรือเปล่าครับ แล้วเหรอแล้วเหรอไม่ละไม่นะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
อ๋อไม่มา
ไม่สิ ใช่ เราควรที่จะไปธนูมาก่อน เพื่อเอาไม้นี่ครับ เร็ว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 ออกมายิงเร็วออกมายิงเจ้าพวกนักธนูเป๊ะเป๊ะนิดนึง อ่ะนะ มาแล้วนักธนู โอเคนักธนูเตรียมรอเลยกำลังกดมาอุ้ยได้ ปะล่ะปะล่ะเก่งนักธนูนะครับผมน่ะ โอ้โหไม่มีแล้วเหรอ ยิงมั่วกันตอนนี้ อึด อึดอึดอุ้ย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  ยากนะยากนะยากนะ ยากนะยากนะยากนะ ยากเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะ โอ้โหท่านผู้ชม ยากเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะ คิดว่าสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแหละ โอ้โห แค่นี้เหรอ เร็ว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 ป้องกันป้องกันป้องกันหน่อยพวกนักธนู เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย น่าจะยากนะครับ ทุยทุยทุยไม่เอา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 ครับไม่เอาครับไม่เอาครับ ตอนนี้ทำไมเข้าฐานบ่อยจัง ผมไม่ไหวแล้วนะ น่าจะมีแค่นี้เลยนะครับ เอ้า
เอากินแล้วเลยเสียมาเช็ดตัวไปแล้วไปทำการบ้าน
โอเค ก็จะสั้นนิดนึงนะครับ ไม่เอาโฆษณาได้ไหม อย่าดูภาพนี้ โอเคแล้วก็ไป อัปเกรดกัน
เอามาพรุ่งนี้ให้เร็วสีรับป่า
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีค่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียมาแตะคู่เตี้ยๆไป
บ๊ายบายจุ๊บเจอ
นั่นแล้วแต่วันหยุดไป
แล้วกันคลิปหน้านะ
ไม่